ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบัตรเครดิต ค่าผ่อนบ้าน จ่ายทุกเดือนจนหมุนเงินไม่ทันแล้วเนี่ย
นี่คือเรื่องจริงของชีวิตครอบครัวเอเลยค่ะ พอเงินเดือนเข้าปุ๊บ เงินมันก็หมดปั๊บ ไม่เหลือให้พอใช้ค่ะ เอกับสามีเราจะทำงานสลับหน้าที่กันค่ะ เอเนี่ยมีอาชีพเป็นพยาบาล มีรายได้ที่มันแน่นอนกว่าในแต่ละเดือน สามีจะต้องมีลูกที่เขาจะต้องดูแลสองคนอยู่ที่บ้าน เราก็เลยจะต้องกลายเป็นคนที่มาดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายหลักๆของบ้านแทน สามปีกว่าแล้วค่ะที่พยายามรีไฟแนนซ์บ้าน เพื่อที่จะเอาส่วนต่างมาจัดการค่าใช้จ่ายชำระหนี้รายเดือน พวกบัตรเครดิต แล้วก็พวกเงินกู้นอกระบบ ซึ่งพวกนี้ค่ะมันพอกพูนประมาณ ห้าแสน
ไม่ต้องมาทวงที่บ้านกับพี่ เดือนนี้ช็อตจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะรีบหาเงินมาส่งค่างวดให้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่าบัตรเครดิตเดือนนี้เหรอคะ พี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ หนูรีไฟแนนซ์มาหกที่แล้วยังทำไม่ได้เลยค่ะ
สามปีกับเจ็ดธนาคารที่เอพยายามรีไฟแนนซ์บ้าน เพื่อที่จะมาปลดล็อกหนี้ แต่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีค่ะ
สินเชื่อบ้านแลกเงิน ลองสมัครดูดีกว่า โอ๊ย ทวงหนี้อีกหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหลค่ะ อ๋อ Thai Credit
ไม่น่าเชื่อนะคะ จากที่รอมาเป็นระยะเวลาประมาณ สาม ปี จากวันนั้นที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังเข้ามา ก็ใช้ระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง เดือน ที่สามารถมีเงินส่วนต่างตรงนั้น มาปลดหนี้บัตร มาปลดหนี้เงินกู้นอกระบบ มาปลดหนี้ค่าเทอมลูกได้ด้วย
สินเชื่อบ้านแลกเงิน Thai Credit ช่วยรวมหนี้คืนอิสรภาพทางการเงินให้ชีวิต ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ